สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ นานแล้วไม่ได้ลงคลิปในช่องนี้นะครับนะน้าตี๋ทำช่องอยู่สามช่องนะครับช่องช่องแรกนะครับเป็นช่องน้าตี๋มีดเดินป่านะครับช่องที่สองเป็นน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับช่องที่สามก็คือช่องนี้ครับมีดเดินป่ามีดการเกษตรนะครับทำอยู่สามช่องเนาะเพื่อนๆคงจะจำเสียงน้าตี๋ได้นะครับ วันนี้มีมีดพกเล็กนะครับเหล็ก D2 มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคาครับราคาใหม่นะครับราคาใหม่ได้บริษัทใหม่ก็ลดราคาลงมานะครับราคาใหม่อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อ้าวนี่ครับ สวยงามเลยนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์แต่งเลยนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยอุปกรณ์แต่งทีหลังนะครับเดี๋ยวมาดูภายในตัวมีดกันก่อน ใช้หัวแม่มือดันตรงนี้นะครับอ่า เป็นเหล็ก D2 ครับมีดนอกนะครับเป็นมีดนอกมีดนำเข้าขึ้นรูปมาจากเหล็ก D2 ครับชุบ ชุบแข็งในเตาอุณหภูมิครับความแข็งอยู่ที่ห้าสิบเก้า Rockwell ครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วโดยประมาณนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วสันมีดหนา สี่ มิลนี่เป็นมีดเล็กที่สันหนานะครับฟันไม้ได้สบายนะครับแต่ว่ามันก็จะฟันได้ในประสิทธิภาพของตัวมีดเท่านั้นเองครับเป็นมีดเล็กนะ ฉุกเฉินฟันไม้ได้แต่มันไม่ถนัดมือหรอกครับนะ นี่เอาไว้ใช้งานทั่วไปครับด้ามจับ จี สิบ ครับชุดนี้มีแต่สีดำนะครับสีเขียวไม่มีนะครับ อ่าบริษัทนี้เขาไม่เขาไม่ได้ทำสีเขียวนะครับทำแต่สีดำนะครับ นี่ด้ามจับ จี สิบ ใส่น็อตสามตัวครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยชอบด้าม จี สิบ แบบนี้นะครับขันน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นด้ามไม้ได้นะครับ ใครที่มีความรู้ด้านช่างเนี่ยเปลี่ยนด้ามได้สบายเลยเนาะ นี่สวยงามมากครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกจริงๆครับ มาดูครับซองตัวนี้เป็นซอง Kevlar เห็นไหมครับ ลาย Kevlar สวยงามมากครับนี่ นะ ส่วนอุปกรณ์แต่งนะครับ สามารถขันออกได้นะถ้าคนไหนไม่ชอบสามารถขันน็อตออกได้นี่จะมีน็อตอยู่ด้านหลังนะครับ ขันน็อตออกเสร็จปุ๊บนะ ก็ จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์แต่งครับตัวนี้เป็นไฟฉายครับ ไฟฉายวิธีการใช้ไฟฉายนะครับหมุนหมุนหัวนี่ออกแล้วก็เอาฉนวนที่เป็นกระดาษด้านในออกนะครับแล้วก็หมุนกลับ เข้าที่เดิมครับแล้วก็ใช้งานได้เลยครับส่วนเข็มทิศตัวนี้ครับนะแนะนำครับใช้งานได้นะครับแนะนำให้ถอดมีดออกจากฝักก่อนนะครับเพราะว่ามีดมันเป็นเหล็กครับเหล็กจะไปรบกวนสนามแม่เหล็กนะครับนะถอดออกก่อนแล้วก็ใช้งานนะครับส่วนแท่งแมกนีเซียมนะครับหมุนออกนะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับใช้เอาไว้จุดไฟครับหาสันมีดหรือว่าของแข็งนะครับที่เป็นเหล็กนะครับขูดขูดขูดเกรงนิ้วเกรงมือหน่อยนะครับขูดขูดขูดเพื่อให้เกิดสะเก็ดไฟนะครับอ่าต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ คนไหนที่จะใช้แท่งแมกแมกแท่งแมกนีเซียมนะครับต้องฝึกฝนนะครับต้องฝึกฝนก่อนนะอ่า นี่อุปกรณ์แต่งจะมีอยู่สามตัวจริงๆตัวนี้มีมีนกหวีดด้วยนะครับเนี่ยเป็นนกหวีด นี่เห็นไหมครับเนี่ย เป็นนกหวีดท้ายด้ามนะครับแต่เสียงมันไม่ค่อยดังต้องเป่าแรงๆครับเป่าแรงก็เสียงที่หูหูจะอื้อนะครับนะ นี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทถูกมากๆครับคุ้มเกินคุ้มนะครับได้ของแถมเยอะมากครับ ด้านหลังก็จะเป็นคลิปล็อกเข็มขัด เห็นไหมครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักทายน้าตี๋มาได้เลยนะครับนี่ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้น้าตี๋ด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ